จากเหตุที่ชายแดนนะครับ ไทยเขมรนะครับ ผมอยากจะมาอธิบายในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของคนที่ถือกรมธรรม์ละกันนะครับ อธิบายตามกรมธรรม์ที่ผมมีอยู่แล้วกันนะครับ ว่าเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพแบบไหนเรื่องอะไรจ่ายและไม่จ่ายนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเอากรมธรรม์ของตัวเองแล้วกันนะครับ มีอยู่ 2 บริษัทนะครับที่เป็น ประกันชีวิตแล้วก็ ประกันสุขภาพนะครับ เอาเป็นเล่มแรกละกันของผมใช้ Allianz นะครับ My First Class ส่วน My First Class ของ Allianz เนี่ยส่วนประกันชีวิตนะครับจ่ายเสียชีวิตนะครับ แต่จะไม่จ่ายในเรื่องของประกันสุขภาพชดเชยรายได้นะครับ แล้วก็ไม่จ่ายในเรื่องของทุพพลภาพนะครับ ไม่จ่ายถ้าเกิดเหตุมีการเสียชีวิตจากเหตุที่เกิดขึ้นนะครับตามชายแดนที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนะครับ ส่วนบริษัทที่2นะครับที่ผมถืออยู่นะครับก็คือ AIA นะครับ AIA เนี่ยเสียชีวิตจ่ายนะครับ สุขภาพไม่จ่ายชดเชยรายได้ไม่จ่าย ทุพพลภาพก็ไม่ได้จ่ายนะครับ อันนี้กรมธรรม์ของผมปัจจุบันนะครับที่เป็นHealth Happy นะครับ ก็ยังไงแต่ละบริษัทหรือแต่ละยุคแต่ละสมัยอาจจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันนะครับ พี่น้องก็สามารถจะไปเปิดกรมธรรม์ ตรวจเช็คดูได้นะครับว่าแบบไหนจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับ แต่ถ้าสงสัยไม่เข้าใจไม่แน่ใจถ้ามีไฟล์ กรมธรรม์ PDF นะครับ ก็ส่งมาให้ผมช่วยดูให้ก็ได้นะครับ ว่ากรมธรรม์ที่ถืออยู่คุ้มครอง เหตุที่เกิดตามแนวชายแดนที่เกิดขึ้นณปัจจุบันหรือเปล่านะครับยังไงก็ขอให้พี่น้อง และคนในครอบครัวปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ
ปรึกษาต่อได้ที่หน้าลิงก์ไบโอโปรไฟล์นะครับ